สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผม วันที่ 8 มิถุนายน 2565 ครับผม มื้อนี้ครับผมเนาะจะมาสรุปเลขลาวให้แฟนคลับทางช่องครับผม หรือว่าลาวพัฒนาครับผมเนาะหรือว่าสาวลาวคักๆครับผม ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเด้อทางช่องพหัส family ครับผมเนาะเพราะว่าครับผม ผมจะลงเลขลาวทางช่องทางนี้ช่องทางเดียวครับผมเด้อฝากกดติดตามด้วยครับผมเนาะประมาณนี้ครับผมเด้อเพราะว่ามีแฟนคลับทางช่องครับผมเนาะถามมาหลายครับผมพหัสสรุปเลขลาวให้หน่อยครับผมเนาะเพราะว่าผมไปหามาหลายทีครับผมเนาะหรือว่าพอแต้มครับผมเนาะอุทแล้วกับเขาครับผมบนทั้งบนทั้งล่าง4 81ครับผมเนาะกับ20ครับผมของพอแต้มแต่ว่าก็มีบางคนครับผมเนาะถือ55ครับผม เพราะว่าแต่ละเจ้าครับผมเนาะก็บ่คือกันครับผม บางคนก็เอา55ทั้งหน้าครับผมเป็นเลขล่างครับผมเนาะบางเจ้าก็เอา4ตัวหลังครับผม เป็นเลขล่างครับผมเนาะประมาณนี้ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเด้อทางช่องพหัส family ครับผมเนาะเพราะว่าแฟนคลับทางช่องก็เล่นเลขลาวหลายครับผมเนาะเล่นลาวพัฒนาหลายครับผม อยากนำเสนอเป็นแนวทางครับผมเนาะถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับผมเด้อถ้าใครชอบก็กดติดตามไว้ครับผมสำหรับสาวลาวคักๆหรือว่าลาวพัฒนาคืนนี้ครับผมเนาะเลขออกครับผมประมาณ2 ทุ่มเคยครับผมเนาะเลขลาวครับผมมื้อนี้ครับผมจะมาสรุปเลขลาวครับผมก็มีของแม่เพชรครับผมของปูซีหาครับผมเนาะแล้วก็ของผมเองครับผม แล้วก็ของพ่อแต้มครับผม มีสี่เจ้าครับผมเนาะมื้อนี้ครับผมบ่ว่าหลายครับผมกลับมาเบิ่งครับผมว่างวดนี้ มีของไผแน่เป็นตามครับผมเนาะเพราะว่าทุกอย่างที่ผมทายลงไปครับผมก็เป็นแนวทางครับผม ผมเชื่อครับผม ทุกคนที่เบิ่งคลิปครับผมเนาะก็มีเลขของเจ้าของอยู่แล้วครับผมแค่มาเบิ่งของเฮาก็เป็นแนวทางอย่างหนึ่งครับผมเนาะถ้าชอบก็ตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้ครับผมเนาะชมเพื่อความบันเทิงครับผมเด้อก็นี่ครับผมเนาะเจ้าแรกครับผมของพ่อแต้มครับผมเนาะวันจันทร์พ่อแต้มเขาครับผม81กับ60ครับผมเนาะก็ถือว่าเข้าทั้งบนและล่างครับผมน่าติดตามมากครับผมเนาะของพ่อแต้มครับผมนี่ครับงวดนี้พ่อให้มากครับผมเนาะนี่ครับผมรูด8แล้วก็9ครับผมเนาะเน้น9ครับผม จับคู่ให้ครับ88 89 80 98 99 90 08 09 00ครับผม เลขมีเก้าคู่ครับผมเนาะ พ่อแต้มเน้นให้ครับผม 80 90 00 09 แล้วก็ 08 ครับผมนี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมนี่ครับ สำหรับคนที่ ชื่นชอบครับผมเนาะ ลาวพัฒนาครับผมหรือว่าสาวลาวคักๆครับผมนี่แคปหน้าจอครับผม ต่อมาครับผมต่อมาเลย นี่ครับผม ของผมเองครับผมเนาะ นี่ครับ มื้อนี้ครับผมวันที่8เดือน6 65ครับผมเนาะ สาวลาวพัฒนาหรือว่าลาวคักๆครับผม มื้อนี้ครับผมให้รูดเก้าครับผมเนาะ เด่น9รอง7ครับผมจับคู่90 91 97ครับผม70 71นี่ครับผม77ครับผมเนาะ นี่ครับ ซึ่งตรงกันครับผมกับของ พ่อแต้มครับผมเนาะนี่ครับ09 90ครับผมนี่ ตรงกันครับผมแล้วก็ รูดเก้าครับผมเนาะ ตรงกันครับผม ตัวเด่นชนกันครับผมที่9ครับผมเด้อ ครับผมเนาะ ตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผม ต่อมาแล้วครับผมต่อมาเลย ของปูซีหาครับผม ของปูซีหากะให้เก่านะครับเนาะ ผมเด่นเก่าครับผม ถ้าใครรูดวิ่งครับผมเนาะ9เม็ดเดียวครับผม ปูจับคู่4ตัวให้ครับผมเนาะ2 4 9 5 7 4 9 5ครับผม เด่น2 4 9 5ครับผมเด้อเลข4ตัวครับผมเนาะ เลข3ตัวครับผม2 9 4 7 9 4 2 9 5 7 9 5ครับผม เด่น2 9 4 7 9 4ครับผม แล้วก็2ตัวครับผม9 4 9 5ครับผมเนาะ นี่ครับผม ตัวกันครับผม7 4 7 5ครับผมนี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะคือว่าครับผม เด่น9ครับผมเนาะ เด่น9ครับผม นี่ครับผมเด่นเก้าครับผมเนาะ3คน ชนกันครับผมของพ่อแต้มของผมของปูซีหาครับผมเนาะ ชนกัน3ตำหนักแล้วครับผม9เม็ดเดียว แล้วต่อมาครับผม ของ แม่เพชรครับผมเนาะนี่ครับผม ของแม่เพชร ลาวพัฒนาครับผม งวดนี้ครับผม แม่เพชรก็ให้มากครับผมเนาะไลน์มาหาผมครับผม เลข3ตัวครับ151ครับผม ล่าง01ครับผมเนาะ161ล่าง61ครับผมบนล่างครับผมเด้อ ตามนี้ครับผมเนาะ เลข3ตัวครับ100 61ครับผมนี่ครับ เพชรว่าครับผมชนกัน61ครับผมเนาะ นี่ครับผมแล้วก็มี6384ครับผมเนาะ แล้วก็ลูดครับผมเนาะ ลูด0กับ1ครับผมเด่น1ครับผม ตามนี้นะครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะแม่เพชรให้ครับผมนี่ครับ เด่นครับผม61เริ่มเขียนให้ เพราะว่าชนกันครับผมเนาะ61ครับผม ตามนี้ครับผมเนาะเพราะว่าผมเอาตามไล่ แม่เพชรส่งมาให้นะครับผมเนาะก็ประมาณตามนี้ครับผม นี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผมนี่ครับผม แคปหน้าจอ ของแม่เพชรครับผมเนาะ ครับผม แล้วก็ของ ปู่45ครับผมเนาะนี่ครับผมเอาครับผม แคปหน้าจอทีละจอครับผม นี่ครับผมของผมเองครับผมนี่ครับของผมเอง ก็สุดท้ายครับผมเนาะ ของพ่อแต้มครับผมนี่ครับตามนี้นะครับผมเด้อ นี่ครับผมเนาะ ถ้าชอบครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเด้อ ก็ให้เป็นแนวทางครับผมเนาะ ถ้าใครชอบก็กดติดตามด้วย ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับผมเด้อ ตามนี้ครับผม ผมว่าเก่าน่าจะมากครับผมเนาะ เพราะว่าชนกันครับผม ชนกัน3เจ้าครับผมเก่าครับผม ตามนี้ครับ กระสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้แฟนคลับทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับผมเนาะก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมเด้อ ไปใส่มาใส่ก็ขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัยครับผม เดินทางครับผมแล้วก็ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผมตามนี้ครับ แคปหน้าจอครับผมคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับผมเนาะสวัสดีครับผมคลิปนี้ครับ